สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฝนเริ่มตกแล้วนะคะ วันนี้นะ มีต้นปรงสวยๆใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ นี่ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นปรงเขาชะเมาใช่ไหมคะลุง ปรงเขาชะเมาเนี่ย ปรงเขาชะเมาค่ะ เข้ามาดูใกล้ๆเลย ฝนก็จะตกแล้ว ปรงเขาชะเมานะคะ เป็น ไม้ เหมือนเป็นหัวนะคะ เป็นหัว อยู่ในป่าเขาชะเมาเขาก็เลย เรียกว่าปรงเขาชะเมานะคะ ทุกคนเป็นไม้ป่านะคะ นานนะคะกว่าจะโตเท่านี้นะคะ ว่ากันว่าก็จะนับเป็นข้อนะคะ อย่างต้นนี้ก็ประมาณ 5-6 ปีได้แล้วนะไซส์นี้ อย่างที่บ้านเราที่สูงอย่างนี้ก็ประมาณ 20 กว่าปีเนาะที่บ้านเรามีอยู่ต้นหนึ่งเนาะแล้วก็มีต้นเล็กๆที่เป็นหัวนะคะ แค่นั้น วันนี้ก็ฝนตกแล้วนะคะ เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย ไปเลยจ้า